ต้นเก๋ากี้ค่ะ ใครเคยเห็นดอกเก๋ากี้บ้างนี่ ต้นเก๋ากี้ปลูกในเมืองหนาวได้ ปลูกในเมืองร้อนได้ แต่ว่าเมืองร้อนอาจจะไม่ออกดอก เพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ถึง <coughs> มันจะเริ่มออกดอกตอนประมาณ 28 27 องศา ดังนั้นน่าจะปลูกภาคเหนือได้ แต่ว่าเรื่องคุณภาพนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่าดอกสวยมากเลย ดอกสีม่วง งาม ชอบ นี่ปลูกในกระถาง <coughs> กระถางนี้ประมาณ 2 ปีได้ละ มันเป็นต้นที่มันงอกจากราก มันขยายพันธุ์ด้วยรากของมัน รากมันเดินไปตรงไหนมันก็จะงอกตรงนั้น เนี่ย อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ต้องขยายกระถางแล้วปีหน้า แล้วก็ที่มันเป็นตออย่างนี้ <coughs> ก็ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่ามันจะไม่โตและมันแห้ง ตอมันแห้ง ตอไหนแห้งก็ตัดทิ้งแล้วมันก็จะโตมาใหม่ มันจะมีช่วงพักตัวอยู่ช่วงนึงที่เหมือนจะตายก็เล็มๆกิ่งแห้งออก แล้วก็มันก็จะแตกกอใหม่ของมันเอง เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ย อันนี้เล็มตัดทิ้ง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ตัดทิ้ง <coughs> ดอกเก๋ากี้ เก๋ากี้มาแน่ปีนี้ เย้ๆ